มีไข่ตัวหนึ่งไม่มีไข่ตัวหนึ่ง
อืม ได้ปลาสมใจยายรถอีหลีเนาะ
โอ้สองตัวนี้คำตามเลย
เป็น1,400พยายาม
โดย
หลักหก
โดย
1,400
ใส่น้ำก้อนนะครับไม่ต้องใหญ่เนาะ
จ้า
ไปมาน้ำกันมาน้ำกันไปตามไป
อ๋อ
เจ้าไหนเราบ่หันเจ้าไหนน้ำเจ้าไหนบ่
อืม
แล้วถึงว่าไป พ่อผมพูดอะไร
ง่ายแล้วมือถือยังมาใส่อีกบ่
เอา
เออ
แล้วก็ข่าวใส่หนัง
ไปได้ปลามาแต่ใส่ลายแต่ครับเนี่ย
ปลาหน้ากระชังเราเลยธรรมชาติ
ฮะปลาธรรมชาติเท่าไหร่ปะ
สดเลยพี่
เออ
ยังดิ่นเลยนี่
เออ
ยังดิ่นเลยเห็นไหมก่อนนะ
ปลาดุกยักษ์เลยเนาะตัวนี้เนาะ แม่นบ่
ปลา
ปลาข้างโอ้
ปลาคัง
โพ่น สดๆเลยครับ
ลูกไหนลูกไหนพี่ใส่วะ เอ้ยมันแม่นย่างมันแม่นย่างมันบ่ลูกไหน
มันย่ามันกับเดือนหาเดือนหกมันจะลาย ย่าอีกเนาะย่าเนาะ อีกเนาะปลานี่เนาะ อีกตัวนึงเนาะ
พ่อหรอวะ
เดี๋ยวพ่อแล้วเอ้ยพ่อแล้วพ่อแล้วเอาสองตัวนี่ละ
เดี๋ยวสิลดให้พิเศษเอา80 บาทนะ ปลาฟังเล่าเขาหักประกันให้
พ่อหรอบ่แม่
เอาพ่อเขาปิดเอาซ้ำนี่พ่อใหญ่
เออ
พ่อ
โอ้ซื้อเงี้ยว่าใส่อีก
เออ
พ่อไอ้พ่อเอาซ้ำนี่
เออย่านดานมันนะนี่ย่านดานมันยาก
บ่แม่เราอยากจ้าสิ